อวดพังงา อี พี นี้ชวนไปดูบ้านโบราณอายุกว่า สองร้อย ปีกลางเมืองพังงา ซึ่งเคยเป็นบ้านพักของเจ้าจอมมารดาในรัชกาลที่สาม และแม่นมของรัชกาลที่ห้า ผู้ที่เคยสร้างวัดประชุมโยธีหรือวัดควร พร้อมฟังเรื่องเล่าวัยเด็ก คุณยายหวงเรือน กับจอร์จเจอนั่นเจอนี่ อี พี นี้
จอร์จอยู่ที่ บ้านพักนะครับของเจ้าจอมยี่สุ่นนะครับ ท่านเป็นบุตรีของเจ้าเมืองพังงาคนแรกครับ แล้วก็เป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่สามนะครับ แล้วก็เป็นแม่นมของรัชกาลที่ห้านะครับ บ้านพักหลังนี้เป็นบ้านโบราณนะครับ มีมาตั้งแต่ยุคแรกๆของการตั้งเมืองพังงาครับ เดี๋ยวจอร์จพาไปดูนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับอ้อแต่บอกก่อนครับ ปัจจุบันนะครับ บ้านพักหลังนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าจอมยี่สุ่นนะครับ ซึ่งท่านได้ บริจาคที่ดินนะครับ ให้กับทางวัดประชุมโยธีหรือวัดควรนะครับ ปัจจุบันนะครับ ตัวบ้านนะครับก็เลยตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดนะครับ ไปดูกันครับข้างในมีอะไรบ้าง วันนี้นะครับที่จอร์จมาเนี่ย ในวัดมีงานครับ ก็เลยมีการจัดเตรียมพื้นที่นะครับ สำหรับ การ งานของวัดนะครับ ก็เลยอาจจะดูแบบ นั่นไปหน่อยนะครับ นี่ครับภายในวัดภายในบ้านพักนะครับ ก็จะเป็นหลังนี้ บ้านหลังนี้อายุนะครับ นับร้อยปีครับ ก็ปัจจุบันก็ ทรุดโทรมลงไปนะครับ ตามกาลเวลา นะครับ นี่ชั้นแรกนะครับ ก็กำลังจะพาเข้าไปชั้นแรกนะครับ ขออนุญาตนะครับ <laughs> มีพี่ๆเขาทำงานอยู่พอดีครับ นี่ ก็จะถ่ายได้เฉพาะที่ถ่ายได้นะครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ยพี่ๆเขาทำงานอยู่ นี่ครับ ด้านล่าง ก็จะเป็น หนึ่งซอยนะครับ เป็นห้องเล็กๆต่างๆ นี่นะครับ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ก็เป็นไม้โบราณนะครับ ชั้นสอง เป็นไม้ ตัวบ้านจะเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของบ้านโบราณ สมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นครับ จอร์จ จะไม่ผิดนะฮะถ้าทุกคนติดตามจอร์จนะครับ มีอยู่ อี พี หนึ่งที่จอร์จพาไปที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ เป็นบ้านของพระยารัศดาครับ นั่นก็คือยุคเดียวกันเลยครับ เป็นบ้านยุคเดียวกันบ้านนี้โบราณกว่าอีกเพราะว่าของพญารัศดานะ สมัยรัชกาลที่ห้าต่อเนื่องที่หก นะครับแต่บ้านหลังนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัย รัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่นะครับแล้วก็รัชกาลที่ห้าครับ เดี๋ยวเจ้าจะพาไปดูข้างบนนะครับ ขึ้นได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า อาคารค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ นะครับข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนนะครับ ท่านครับผมขออนุญาตนะครับ ขึ้นมาวันนี้แล้วรู้สึกขนลุกครับ นี่นะครับก็ขออนุญาตนะครับ บ้านอาจจะเก่าแก่นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ นี่ครับภายในตัวบ้านนะครับ ชั้นสองจะเป็นอาคารไม้เลย นี่นะครับ ตัวนี้ จอร์จน่าจะยืนอยู่ตรงห้องโถง นะครับ แต่ก็อาจจะไม่เข้าไปนะครับเพราะว่า ดูแล้วพื้นจะยวบๆนะครับ อันนี้เป็นห้องโถงนะครับ ตรงนู้นก็ออกไปก็จะเป็นระเบียงนะครับ พื้นที่นี้น่าจะเป็น ห้องนอนนะครับห้องภายในนะครับ ห้องนอนห้องรับแขกอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ ด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ เอาละครับจอร์จขออนุญาตลงนะครับเพราะว่า กลัวว่าจะยวบลงไป นี่นะครับ จอร์จขออนุญาตลงไปนะครับ ขอบคุณท่านเจ้าของบ้านนะครับ นี่นะครับขออนุญาตลงนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าพื้นจะยุบยวบ นะครับอาคารเก่าแก่มากครับ นับร้อยปีแล้วอะ สมัยที่จอร์จเรียนอยู่ที่โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดนี้นะครับ เดิมเนี่ยมักจะมาทำกิจกรรมที่วัดควรเนี่ยบ่อยครั้ง นะครับแต่ก็ บอกตรงๆเลยว่าไม่กล้าเข้ามาณบ้านหลังนี้ เล่าให้ฟังเลยแล้วกันครับไหนๆก็ไหนๆมันจะมี ผู้คนนะครับเขาล่ำลือกันว่านะครับ หลายครั้ง ที่เข้ามาภายในวัดในเวลากลางคืนเนี่ยครับ ไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้บ้านหลังนี้ เนื่องจากมาทุกครั้งก็จะเจอ นะครับ ผมเรียกว่าคุณยายแล้วกัน คุณยายท่าทางใจดีนะครับ ก็ แวบๆนะครับ อยู่บนชั้นสอง นะครับ ตรงระเบียง จุดนี้บ้าง ตรงนั้นบ้าง ตรงนี้บ้างนะครับ ซึ่งคนที่เห็นคนที่เล่ากันนะครับ ก็เข้าใจได้เลยว่า ท่านเจ้าจอมนะครับ คงจะห่วงบ้านหลังนี้พอสมควร นะครับ แต่พอ เวลาหมุนผันเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้จอร์จใกล้ห้าสิบแล้ว ก็ หากนับรวมเวลาก็สี่ห้าสิบปีมาแล้ว นะครับ หรือสามสิบปีขั้นต่ำนะครับ ปัจจุบันปัจจุบันสภาพก็เป็นอย่างนี้ นะครับ ทางวัดพยายามปรับปรุงพื้นที่นะครับ นี้ศาลาตรงข้ามนี้ไม่มีนะครับ สมัยจอร์จเด็กๆไม่มี อันนี้เพิ่งสร้างใหม่ครับ แล้วก็เช่นเดียวกับองค์พระ ครับ สีขาว ตรงลานบริเวณนั้นนะครับ หลัง เวทีเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เพิ่งสร้างใหม่นะครับ แล้วก็ เมื่อก่อนแถวนี้จะมืดๆครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงพื้นที่นะครับ มีการสร้างถนนใหม่นะครับ ถนน นะครับ เมื่อก่อนจอร์จ จะเดินมาแค่สะพานตรงนั้นแหละครับ แถวนี้ไม่กล้าเข้ามานะครับ ครับ บ้านก็ทรุดโทรมลงพอสมควรนะครับ ซึ่ง อยากให้มีการปรับปรุงอยู่เหมือนกันครับ ก็เห็นว่าครับทาง ลูกหลานทางเจ้าของเนี่ยครับ ก็มีความพยายามที่จะ บูรณะเอาไว้นะครับ ซึ่งก็ อยากให้ มีอยู่เช่นนี้นะครับ อย่างเช่นที่ อำเภอกันตังของพญารัศดาที่จอร์จเล่าให้ฟังเมื่อกี้ครับ ทุกวันนี้คงสมบูรณ์นะครับ ยังคงสมบูรณ์สามารถที่จะเดินขึ้นไปนะครับ บนพื้นที่ได้ ด้วยความมั่นคงไม่ต้องกลัวว่าจะ ผุพังหรือพังถล่มลงมานะครับ แต่เมื่อกี้จอร์จขึ้นไปบ้านหลังนี้เนี่ยรู้สึกว่า ชั้นสองนะครับ พื้นจะยุบยุบและกังวลอยู่เหมือนกันครับว่าถ้าไม่มีการปรับปรุงนะครับ จะเป็นที่น่าเสียดายของชาวจังหวัดพังงาที่ เรื่องราวนะครับสถานที่ทางประวัติศาสตร์เนี่ย อีกสถานที่หนึ่งอาจจะ หายไปนะครับในเวลาอีกไม่นานนะครับ อยากให้อนุรักษ์รักษาไว้ครับ บ้านเก่าโบราณเช่นนี้หาไม่ได้จากที่ไหนนะครับ
จอร์จขอเสริมข้อมูลนะครับ บ้านหลังนี้เป็นส่วนหนึ่งในที่ดินที่วัดควรซื้อต่อมาจากเจ้าของเดิมเมื่อไม่กี่ปีก่อน เพราะต้องการขยายพื้นที่วัด ส่วนพื้นที่วัดเดิมว่ากันว่าเจ้าจอมยี่สุนณนครธิดาพระยาบริรักษ์ภูธร แสงณนคร เจ้าเมืองพังงาคนแรก และเจ้าจอมเป้าซึ่งเป็นน้องสาว ร่วมกันบริจาคที่ดินและสร้างวัดขึ้น เจ้าจอมยี่สุ่นเป็นพระสนมในรัชกาลที่สาม เป็นแม่นมของรัชกาลที่ห้า ส่วนเจ้าจอมเป้าเป็นพระสนมในรัชกาลที่สี่ โดยบ้านหลังนี้ตกทอดมาสู่ทายาทในตระกูลณถลาง ซึ่งก็คือสายเดียวกับตระกูลณนคร และมีประวัติว่าในหลวงรัชกาลที่ห้าเคยเสด็จพระราชดำเนินมาที่บ้านหลังนี้ เพื่อเยี่ยมเจ้าจอมยี่สุ่นถึงสองครั้ง เมื่อคราวเสด็จประพาสหัวเมืองชายฝั่งทะเลตะวันตก เมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อนเคยมีข่าวว่าทางวัดจะรื้อถอนบ้านหลังนี้ เพื่อใช้ประโยชน์อย่างอื่น แต่ชาวพังงาจำนวนหนึ่งพากันคัดค้าน ตอนนั้นจอร์จยังทำหน้าที่บรรณาธิการข่าว จึงขอให้ทีมงานช่วยทำข่าวเรื่องนี้จนเป็นที่สนใจ มีหน่วยงานเข้ามาขยายผลตรวจสอบ ทราบว่าทางวัดเองก็ไม่มีเจตนารื้อถอนนะครับ แต่ไม่สามารถซ่อมแซมได้เพราะค่าใช้จ่ายนับสิบล้านบาทเลยทีเดียว ทางวัดไม่มีเงินมากพอครับ และเท่าที่ทราบทางวัดก็ไม่ขัดข้อง หากใครจะเข้ามาช่วยบูรณะซ่อมแซม ที่จอร์จเล่ามาคือข้อมูลณวันนั้นนะครับ ส่วนจะยังคงเป็นเช่นนี้หรือไม่ คงต้องไปถามผู้เกี่ยวข้อง เพราะตอนนี้จอร์จไม่ได้ทำข่าวแล้ว ทุกวันนี้เที่ยวอย่างเดียวครับ